ร้านอาหารเขมรในญี่ปุ่นจ่อเจ๊ง หลังเอาธงชาติไทยออก ที่แท้อ้างอาหารไทยถึงมีลูกค้าค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะคุณผู้ชมว่าแรงงานเขมรที่มักจะเข้ามาเป็นลูกจ้างในประเทศไทยค่ะ มักจะอาศัยครูพักลักจำเพื่อแอบนำสูตรวิชาทำอาหารของไทย ไปแอบอ้างขายทั้งในประเทศกัมพูชาเอง หรือว่าจะเป็นต่างประเทศที่เขมรพวกนี้เนี่ยเดินทางไปเป็นแรงงาน ทั้งแบบถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมาย ซึ่งเราก็เห็นกันมาเยอะนะคะ แล้วแรงงานพวกนี้ก็มักจะชอบอ้างว่าสูตรของประเทศไทยต้นตำรับของประเทศไทยอาหารไทย ซึ่งก็มีเพียงทางนี้แหละค่ะ ที่จะพอทำให้ธุรกิจค้าขายของพวกเขมรมีลูกค้ามาอุดหนุนค่ะ ก็อย่างที่รู้นะคะว่าอาหารไทยเนี่ยขึ้นชื่อไปทั่วโลก แต่มันก็จะมีเขมรบางจำพวกค่ะ ที่ช่วงนี้เนี่ยเกิดเลือดรักชาติขึ้นมานะคะทำการถ่ายคลิปลงคอนเทนต์รักชาติ แม้ว่าจะอยู่ในต่างประเทศก็ตาม โดยเป็นการเอาเทปมาปิดป้ายธงชาติไทย ที่อยู่หน้าร้านอาหารของตัวเอง เพื่อเอามาลงให้ชาวเน็ตในโซเชียลที่ก็เป็นคนเขมรด้วยกันเห็นนะคะว่า เธอนั้นรักเขมรมากสุดหัวใจแต่หารู้ไหมค่ะว่าไอ้การทำแบบนี้ก็อาจจะเป็นการตัดช่องทางทำมาหากินของตัวเองเลยก็ได้ค่ะ โดยคลิปที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ เป็นคลิปร้านอาหาร ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของคนเขมรค่ะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ข้างร้านติดรูปนครวัด ป้ายร้านมีรูปธงเขมรธงประเทศไทยแล้วก็ธงเวียดนาม โดยสาวเขมรคนนี้นำเทปมาปิดทับป้ายธงชาติไทย พร้อมกับยิ้มแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้กล้อง ลองไปชมคลิปกันค่ะ โดยจากคลิปนี้คุณผู้ชมชาวเน็ตไทยที่ได้เห็นนะคะ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมที่ร้านอาหารเขมรร้านนี้ เลิกเกาะประเทศไทยหากินสักที แล้วธงเวียดนามนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไปขโมยสูตรเข้ามาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ส่วนป้ายเล็กเนี่ยเอาธงเขมรปิดทับธงชาติไทยไปค่ะ และในเมื่อเลิกเกาะประเทศไทยหากินแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยค่ะเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยกันสักหน่อยดีกว่าค่ะอย่างท่านแรกนะคะก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยก็สงสารพวกเขาเหมือนกันนะ เขาจะรู้ไหมว่าปิดธงชาติไทยแล้ว เดี๋ยวก็ได้ปิดร้านไปด้วยค่ะ ต่อมาอีกท่านค่ะบอกว่าจะลงทุนเอาป้ายออกยังไม่มีปัญญา ต้องหาอะไรมาปิดแทน อีพวกประเทศขอทานค่ะ ต่อมาท่านที่3ค่ะบอกว่าผมว่าดีนะธงชาติไทยควรอยู่ในร้านอาหารไทย ไม่ใช่ไปอยู่ในร้านกัมพูชาครับน้องทำถูกแล้วอยู่ให้ได้นะ นี่นะคะผู้ชมต่อไปท่านที่4ก็บอกว่าเตรียมตัวเจ๊งเลย ท่านสุดท้ายท่านที่5บอกว่าเดี๋ยวก็คงได้ปิดร้านไปเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมชาวเน็ตไทยส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ที่เขมรเนี่ยเลิกแอบอ้างไทยสักทีนะ แล้วคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ